สวัสดีค่ะ มาดูดวง 12 ราศีนะคะ ในเดือนกันยายน 2565 ของชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานเดือนนี้นะคะ สบายๆไปได้เรื่อยๆนะคะ มีเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณมีทีมทำงานที่ดี มากเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีงานเนี่ย อาจารย์ดูแล้วเดือนนี้จะมี เกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ คนที่กำลังมองหางานอยู่เนาะ ก็เดือนนี้การงานดีนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เป็นอย่างไรในเดือนกันยานะคะ การเงินดูแล้วจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเร่งด่วนต้องจ่ายอะค่ะ อย่างที่เราไม่ได้วางแผนไว้ ก็ อาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ เหมือนกับว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่า มี จะหาเงินมาจ่ายในส่วนที่มันเหมือนกับว่ามีความจำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างเร่งด่วน โดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้อะค่ะ ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเรื่องความรักเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องความรัก เดือนนี้นะคะ ก็จะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางทีก็ต้องใช้เหตุใช้ผลกันเยอะๆนะคะ เดือนนี้ นอกนั้นก็ ความรักก็ สุขสบายกันดีนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ระหว่างเรากับคู่ของเราเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ สุขภาพ ไม่มีอะไรต้องเตือนนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะราศีพฤษภค่ะ